สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประยุทธ์โดนหักหลัง ถูกทิ้งไว้กลางทาง พลังประชารัฐพรรคร่วมเกียร์ว่าง ปล่อยประยุทธ์ติดหล่มโควิด แทบไม่เห็นสสพลังประชารัฐ ปกป้องพลเอกประยุทธ์ ประเด็นที่ถูกโจมตีในการแก้ปัญหาโควิดเพราะรู้ดีว่ากระแสสังคมเป็นอย่างไร ขืนทำอะไร ขัดความรู้สึกสังคม ไม่แคล้วแต้มทางการเมืองจะหล่นวูบ ดูแล้วงานนี้อาการน่าเป็นห่วงสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ.สบค.กับการบริหารสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ที่ต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านอย่างหนัก โดยเฉพาะกับมาตรการควบคุมโควิด -19 ล่าสุดที่ออกมากลางดึกคืนวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อล็อกแคมป์คนงานก่อสร้างในกทม.และปริมณฑล เพื่อสกัดเชื้อสายพันธุ์เดลต้า เป็นที่เข้าใจได้ว่าจุดประสงค์เพื่อจำกัดวงการแพร่ระบาด หากในความเป็นจริง การออกมาให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ก่อนมาตรการจะมีผลในทางปฏิบัติ บรรดาแรงงานก็ชิงเก็บข้าวของย้ายออกจากแคมป์ กลายเป็นผึ้งแตกรัง ไปทุกทิศทุกทางเรียบร้อยแล้ว จนวิตกกันว่าเชื้อจะกระจายเป็นวงกว้างในไม่ช้า ในทางกลับกันมาตรการที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารที่ห้ามนั่งทานในร้าน ดูจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง แบบที่ไม่ทันตั้งตัว และถูกวิจารณ์อย่างหนัก คือท่าทีในการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ที่หยอดมุกชู2นิ้วเฮฮา สวนทางกับสถานการณ์ที่เข้าขั้นวิกฤต จนนำมาซึ่งแฮชแท็กร้อนบนโลกออนไลน์ แฮชแท็กประยุทธ์ออกไป ว่อนไปทั่ว ซึ่งไม่แปลกใจ ถ้าแฮชแท็กทำนองนี้จะติดเทรนด์ในช่วงที่ม็อบชุมนุมเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้น แต่ครั้งนี้เกิดจากผลพวง การบริหารงานที่ดูจะไม่ถูกใจประชาชนนั่นเอง จนอาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ใครหลายคนหมดความอดทนแล้ว สถานการณ์เช่นนี้สั่นคลอน ความเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์แบบที่อาจจะกู่ไม่กลับ ความนิยมสวนทางกับผู้ติดเชื้อที่ทำนิวไฮอย่างต่อเนื่อง การยึดอำนาจรัฐมนตรีผ่านกฎหมาย 31 ฉบับมาไว้กับตัว บริหารในรูปแบบ single command ดูจะมีประสิทธิภาพต่างจากที่ควรจะเป็น รัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโควิด หลายคนถึงนาทีนี้คงโล่งใจ เพราะไม่ต้องร่วมแชร์หรือแบกรับแรงกดดันเหมือนช่วงก่อนหน้านี้เพราะ ตอนนี้ทุกแรงเสียดทานพุ่งตรงไปที่พลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียว ในทางการเมืองเรียกว่าเข้าทางพรรคร่วมรัฐบาลก็คงจะไม่ผิด ในจังหวะที่แต่ละพรรคมองข้ามช็อตเตรียมตัวนับถอยหลังสู้ศึกเลือกตั้ง ระหว่างนี้จึงต้องถนอมเนื้อตัวไม่ให้บอบช้ำ รอเสียงระฆังดังเมื่อไหร่ ก็ถึงคิวกระโดดขึ้นเวทีหาเสียงได้ทันที เช่นเดียวกับพลังประชารัฐที่แทบไม่เห็นสสของพรรคออกโรงปกป้องพลเอกประยุทธ์หรือช่วยชี้แจงใดๆ ในประเด็นที่ถูกโจมตีในการแก้ปัญหาโควิด สะท้อนชัดว่าพลังประชารัฐก็รู้ดีว่ากระแสสังคมที่มีต่อพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นอย่างไร ขืนยืนกรานทำอะไรที่ขัดความรู้สึกสังคมออกไป ก็ไม่แคล้วที่แต้มทางการเมืองจะหล่นวูบตามไปด้วยการถอยห่างออกมาและยืนดูเฉยๆจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องแปลกใจการที่พลเอกประยุทธ์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เกิดจากความรู้สึกสะสมของสังคม ในหลายสิ่งที่ทำมาก่อนหน้า ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายเรื่องขัดอารมณ์ของคนทั่วไป โดยเฉพาะคำถามถึงการจัดหาวัคซีนและการบริหารจัดการโควิด จนทำให้พลเอกประยุทธ์ติดหล่มในเส้นทางวิบากของการแก้วิกฤตโควิดต่างจากอีกหลายคนที่เหมือนจะลอยตัวไม่ต้องถูกเพ่งเล็งหรือแบกรับความคาดหวังใดๆจากสังคม รวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ไม่ได้เป็นคนตำบลกระสุนเหมือนพลเอกประยุทธ์ กระแสไม่พอใจรัฐบาลประยุทธ์เคืองไปถึงคนร่วมปูทาง กระแสความไม่พึงพอใจในรัฐบาลที่แผ่กว้างไปทั่วด้วยปัญหาการจัดหาวัคซีนล่าช้าไม่เพียงพอและไม่น่าเชื่อถือด้านคุณภาพไปจนถึงมาตรการล็อกกิจการร้านค้าต่างๆที่ทำอย่างไม่เป็นระบบ มาตรการส่วนใหญ่ไม่มีการวางแผนอย่างรอบคอบ โดยรวมก็คือผู้คนอยู่กับความหวาดผวาโรคระบาดอยู่อย่างอดอยากมากด้วยหนี้สินไม่เห็นอนาคตทางเศรษฐกิจเลย แล้วมาเจอกับปรากฏการณ์ชูสองนิ้วนะจ๊ะนะจ๊ะ กองเพลิงจึงลุกโชนแต่เมื่อโควิดทำให้การประท้วงรัฐบาลด้วยการชุมนุมยังไม่สามารถทำได้ยังรวมตัวแสดงออกทางการเมืองยังไม่ได้การระบายออกผ่านทาง Facebook Twitter จึงร้อนแรงเป็นอย่างมากไม่เท่านั้นความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลวันนี้จึงไม่เพียงต่อต้านรัฐบาลอย่างหนักหน่วงแต่ยังขุดย้อนไปถึงการเข้ามาสู่อำนาจของรัฐบาลนี้ การถามหาความรับผิดชอบของกลุ่มคน ที่ทำทุกอย่างให้เกิดรัฐประหาร 22 พฤษภาคม ปี 2557 จึงเป็นไปอย่างรุนแรงยิ่ง ใครที่วางแผนและเข้าร่วมทำให้การเมืองเข้าสู่ทางตัน เพื่อปูทางให้ทหารเข้ามาปกครองประเทศในวันนั้น กำลังตกเป็นจำเลยของประชาชนในวันนี้ กำลังโดนทวงถามความรับผิดชอบกับความพังพินาศที่เกิดขึ้นต่อชีวิตความเป็นอยู่ ความปลอดภัยในโรคระบาด และการไร้อนาคตในการฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับคืนมา ทั้งมีกระบวนการรักษาอำนาจผูกขาดอำนาจจนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใดๆได้ตามวิถีการเมืองปกติ ยิ่งทำให้ประชาชนไม่เห็นแสงสว่างข้างหน้าแม้แต่น้อย หลังการโหวตคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกว่า 10 ร่างของเหล่าวุฒิสภา เพื่อรักษาอำนาจในการโหวตนายกรัฐมนตรีของ 250 สว ที่อยู่เหนือเสียงประชาชนหลายล้าน ความรู้สึกของชาวบ้านร้านตลาด เกษตรกรตามท้องไร่ท้องนา ยันผู้ประกอบกิจการค้าใหญ่น้อย ก็คือสิ้นหวัง เมื่อรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ การเมืองก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน จะต้องอยู่กับรัฐบาลกึ่งทหารต่อไป อีก 2 ปีนี้และอีก 4 ปีข้างหน้า เป็นการเมืองที่ผูกขาดปิดกั้น ไม่ให้คนรุ่นใหม่ๆนักคิด นักบริหาร คนวิสัยทัศน์กว้างไกล เข้ามาร่วมแก้ปัญหา เราก็จะได้เห็นการจัดซื้อเรือดำน้ำ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่อไป ทางที่ขาดแคลนวัคซีน ระบบสาธารณสุขที่เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า และไม่มีไอเดีย ไม่มีแผนการพร้อม งบประมาณในการปลูกเศรษฐกิจ นี่จึงเป็นข้อเสียของรัฐบาล ที่มีกลุ่มอำนาจหนุนหลังพร้อมทุกด้าน ทั้งกองทัพ ยันทุกกลไกทุกกระบวนการ แต่ไม่เชื่อมโยงประชาชน และมองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงของประชาชน กระแสความไม่พึงพอใจจากประชาชน จึงยิ่งรุนแรงต่อรัฐบาล และโยงไปถึงกลุ่มคนที่ร่วมกวักมือ ปูทาง ห่วงว่าถ้าไม่มีอะไรผ่อนคลาย ก็จะไปถึงจุดที่ไม่มีใครอยากให้เกิด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น มันเป็นเพราะพวกนกหวีดนั่นแหละ นี่หรือคือนายกในอุดมคติของพวกคุณ นี่หรือคือนายกที่ไม่ได้โกงกินประชาชน และนี่หรือนายกที่ทำเพื่อประชาชนของพวกคุณ เป็นรัฐบาลที่ระยำจันไรหน้าด้านหน้าทนที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยแล้ว สลิ่มออกมาเป่านกหวีดก่อม็อบชนสิครับ เปิดหน้ามาชนม็อบนี่สิ รอลุงกำนันเป่านกหวีดเรียกควายลงถนนอยู่นะครับ สมควรแล้วที่พวกคุณจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม พวกคุณบ้า แต่พาคนอื่นเขาชิบหายไปด้วย คนที่ปิดหูปิดตาอยู่ยอมรับความจริงเถอะว่าถึงจุดต่ำสุดจริง อย่ามัวแต่ดักดานอยู่เลย ถอยหลังลงไปทุกวันแล้ว พวกที่เป่านกหวีดเรียกออกมายังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมจ๊ะ พอมันได้เป็นรัฐบาลมันก็เขี่ยรัฐมนตรีที่เป็นกปปส.ออกหมดแล้ว แกนนำและสลิ่มกปปส.ถ้าอยากจะไถ่บาปที่ร่วมกันเป่านกหวีดเอาควายเข้ามาสร้างความชิบหายให้ประเทศถึงเวลาแล้วค่ะ ร่วมกันออกมาเป่าอีกรอบ ส่งควายที่เรียกเข้ามากลับคืนสู่นรกเถอะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและกรุงเทพธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี